หมู่บ้านแล้ว เออกูว่าแต่ กูไป นอนดีกว่าเออเพื่อนเดี๋ยวกูไปนอนด้วย ก๊อกก๊อกว่าไงเพื่อน เข้านอนน่ะเดี๋ยวกูไปนอนบนหลังคา เออปีนให้ดีล่ะเออเพื่อน ไม่เชื่อใจการปีนกันหรอไม่เชื่อใจหรอก ชิบชิบปีนปีน เพื่อน เฮ้ยทำไมกูได้ยินเสียงมึงอยู่ข้างบนล่ะ กูอยู่ข้างบนแล้วเฮ้ย จะไปนอนตรงนั้นจริงเหรอ ใช่ถ้ากูนอนหน้าบ้านมึงกูคง ถูกไอ้หมีน่ากลัวนั้น กินไปแล้วเออ มีตัวสีอะไรสีขาวอ่ะ เออดูแลหมดเลยอ่ะ จำได้ไหมจำได้เลย ตอนนั้นอ่ะเอออะไรวะ ตอนที่เรา ไปเห็นมีนั้นแล้วกูเตะตีมาที่หนึ่งมันมันก็ยำกูตกน้ำเลยอ่ะเออจำได้จำได้เพื่อนตอนที่เรา กำลังจะมาเจอ กับ <coughs> บ้านเนี้ยก็จำได้ ก็ยังจำได้ ตูดมันจะเป็นมีหาง มีหางสั้นนิดหนึ่ง แล้วก็แล้วก็ตาเล็กๆเออเพื่อนเออกูนอนแล้วไม่ต้องถามแล้วถ้าถามกูก็ไม่ตอบแล้วว่ากูกูกำลังจะเข้านอนเออว่ากูก็จะไม่ถาม อะไรหรอกว่ากูกำลังจะนอน ไอ้เพื่อน โอเคมันคงจะนอนไปแล้ว งั้นพวกเรามานอนกันเลย โอ้โห สวัสดีครับ เออจะมาเตะจะปวดฉี่วะ เอ้ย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 เอาใหม่เอาใหม่ยังยังไม่ลงแบบ เท่ๆเลยชุบชุบโย โอ้ยขอโทษครับเดี๋ยวเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับทีนี้มีห้องน้ำหรอก ใจร้ายจริง ไม่มีของอะไรดีๆเลย เฮ้ยบุชีบุชี อ่า อู้ อ่า อีกแล้ว เออ ไหนว่าบ้านไหนว่าบ้าน กลับมาแล้ว ถึงเวลานอนอย่าง happy ending เดี๋ยวจะมาดูเพื่อนกันดีกว่า เพื่อนอ้าว มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว ทุกวันมันชอบแต่ ซ่อนแล้วหาที่ รับอะไรไม่ให้ ทุกคนเห็นมันชอบจะหาที่ซ่อน ทุกวันเลยมันเป็นอย่างนี้ เออนี่ก็กูจะไม่ได้ดูเลย เบ